สวัสดีค่ะ มาเก็บเห็ด เห็ดน้ำผึ้งแบบไม่มีห่วงใต้ดอกที่เขาเรียกลิงเลสนะคะ โอ้ เยอะมาก อ้าว นี่เป็นแบบสีน้ำตาล โอ้ ดังปื๊ดเลย นี่ โอ้ คนที่ชอบกินนึ่งเห็ดนะ จะดีใจเลยแหละ ถ้าเจอดอกขนาดนี้ค่ะ ถึงดอกขนาดนี้ก็อร่อย เนี่ยค่ะ อย่างนี้ก็อร่อย โอ้ นี่ดอกนี้เขาแก่แล้ว จะเก็บแต่ดอกตูมๆให้ดู เยอะจริงๆค่ะ มันอร่อยเหมือนกินแกงเห็ดปลวกเลยแหละ ดูสิ เก็บไม่หวานไม่ไหว มันเยอะ โอ้โห นี่กินได้ทั้งนั้นเลยนะ โอ้ย มันจะเก็บยังไงไหวเนี่ยค่ะ นู่นน่ะ สีน้ำตาลเนี่ยดูให้ดีๆแบบเนี้ย โอ้ย ดีใจ ดีใจ สนุกจังเลยอ่ะ แต่ตอนตัดขาเห็ดนี่สิ โอ้ นู่นน่ะ ตรงนี้กระจายกันอยู่ นี่ค่ะ นี่ดอกเล็ก นั่น โอ้ย มันเยอะเห็ดทั้งนั้นเลย มาตรงนี้บ้าง เก็บตรงนี้บ้าง โอ้ ดีใจจัง นี่ นั่น นี่ค่ะ มันแปลกนะ มันจะมีสีเหลืองแล้วก็สีน้ำตาล มันแปลกมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็หลงดอกเห็ดกับใบไม้สีเดียวกัน ทางนี้ ยังนี่เดี๋ยวกอเล็กๆค่ะ เนี่ย ดอกเล็กๆ โอ้โห งัดตรงนี้ก่อน ใส่สุกี้ยิ่งอร่อย อุ้ยดูนี่ยังเล็กอยู่ พรุ่งนี้เช้าก็บานแล้ว โตเร็วมาก เนี่ยถ้าเจอเยอะแล้วมันหล่น <laughs> โอ้ย เนี่ยเขาเรียกว่า อ้าว มีห่วงเหมือนกันนะเนี่ย แสดงว่าเป็นพันธุ์จิ๋ว <laughs> นั่นไง มีห่วงค่ะ แต่เป็นพันธุ์จิ๋ว โห ดูสิเนี่ย อร่อยจริงๆ นี่ โอ้ย หลุด ดอกหลุด นั่น หลุดอีกแล้ว เนี่ยดอกแก่ อ๋อ เป็นพันธุ์จิ๋ว นี่ หล่นละ เจอเยอะๆ นี่ สวยจัง มันมีคนไทยคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนกับพี่ที่เดินป่าด้วยกันค่ะ เขาบอกว่าเขากินฮันนี่มัชรูมแล้วเขาแพ้ อ้าว เยอะๆแล้วหายไปไหนหมดเนี่ย <laughs> พอตั้งใจเก็บหาไม่เจอ เมื่อวานนี้ ลูกสาวพาไปป่าเห็ด แต่ลูกสาวเก็บเห็ดไม่เป็นนะคะ พอเขาเห็นเห็ดน้ำหมากอะสีชมพูออกแดงๆ แม่เห็ดแดงๆ ก็เลยบอกเขาว่า เขาเรียกว่าเห็ดกอ เขาถ่ายรูปค่ะ เขานั่งถ่ายรูป แล้วคราวเนี้ย ไม่ อันนี้ไม่พูดดีกว่า ออกจากป่าแล้วถึงจะเล่าให้ฟัง อ้าว ไปไหนหมดเนี่ย <laughs> พอตั้งใจเก็บหาไม่เจอแล้ว เออ แปลก เมื่อกี้เยอะๆหายหมดเลย มาตรงนี้บ้าง เมื่อวานเนี่ยเจอเห็ดแม่ไก่ Hen of the Wood นะ เยอะเยอะ แต่ว่ามันอยู่คนละเมืองกับพี่ที่เดินป่าไงคะ มันอยู่คนละจุดเลย ก็เลยส่งข้อความมาบอกเขาบอกว่าเห็ดเยอะเยอะพี่ เขาก็เลยบอกว่า เอามานะ เดี๋ยวพี่จะจ่ายค่าทางด่วนให้ แล้วบอกอุ้ยไม่เอาหรอก เขาเลยบอกว่าเขาจะจ่ายให้เลย เพราะว่ามันก็เหมือนกับเขาไม่ต้องไปเก็บนั่นแหละ เพราะว่าพี่คนนี้เพื่อนเขาอยู่เท็กซัส เขาอยากได้เห็ด Hen of the Wood เนี่ยค่ะ ก็เลยบอกว่าไม่เอาหรอกพี่ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้ลูกสาวขับรถเอาเห็ดมาให้พี่ คือดีกว่าปล่อยให้เห็ดเสียไงค่ะ แต่ในที่สุดไม่ได้เอาไปให้พี่คนนั้น เพราะว่าพี่อีกคนบอกว่าให้เอามาที่บ้านแกดีกว่า โอ้ไม่ใช่ใกล้ๆค่ะ ขับรถเอาเห็ดไปให้พี่อีกคนที่บ้านเขา ไกลก็ไกล กลับมาถึงอพาร์ตเมนต์เกือบ4 ทุ่ม เนี่ยดอกแบบนี้อร่อย เพราะว่าเป็นเห็ดดอกเล็กนะคะ อร่อย เกือบ4 ทุ่ม นั่งตัดต่อวิดีโอ เพราะไม่ตัดต่อไม่ได้ เพราะต้องลบวิดีโอออก ไม่งั้นแล้วมันจะเต็มค่ะ นอนตี 2นอนตี 2แต่ไม่รู้ว่าหลับ นอน น่าจะหลับตี 3กว่ามั้งค่ะ ดีนะที่ตื่นโมงเช้าโอ้เดี๋ยวเชื่อสิ มันก็ต้องเจออีกเนี่ยค่ะ มันต้องเดินไปเจออีกโอ้เนี่ยดอกอย่างเงี้ยอร่อย ตัดเหลือแต่ดอกอย่างที่เคยบอกนะคะ พอตั้งใจเก็บหมดแล้วอ่ะ มันไม่หมดหรอกค่ะ แต่ว่ามันบางตาลง เออ ไม่เจอแล้ว แล้วขนเห็ดไปให้พี่เขาที่บ้านน่ะ พี่เขาต้องเอากล่องมาใส่ เอากล่องมาใส่ ตั้งกี่กล่องอะ สองกล่องใหญ่ๆ แล้วก็ใส่ถุงด้วยนะคะ ดอกขนาดนี้อร่อย อ๋อ มันจะไม่เหมือนดอกใหญ่ๆ นะ ถ้าดอกใหญ่ๆ ดอกขนาดนี้จะอร่อยกว่า ดูสิ เดี๋ยวต้องมานั่งตัดขาเห็ด โอ้ วกกลับมาเก็บที่เดิม โตเร็วจริงๆ นี่เป็นฮันนี่มัชรูมแบบใหญ่นะคะ นี่นะ อันนี้ก็อร่อย แล้วแต่คนชอบ โอ้โห ดูสินะ ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆ ค่ะ คลิปยาว ยังเก็บไม่หมดนะ เนี่ย ตรงนี้ก็ยังเยอะอยู่ ยังเก็บไม่หมด ไว้พบกันใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ